น้องชื่ออะไรครับ
ด้วยนะคะขอกราบขอบพระคุณค่ะ
อยากเห็นบอลลูนนะครับ 1 2 3นะก็จะมีงานวิ่งลาดสวายรันนิ่งนะครับ Epic Beat ที่จะใส่ในวันนี้ ผมก็มีผ่าตัดกระดูก navicular ตรงนี้มานะครับ ถ้าได้ต่ำกว่า 21 นาที ผมก็รู้สึกพอใจแล้วนะครับ กับ 4 กิโลเมตรวันนี้นะครับ ข้างหน้านี้แล้วนะครับ แต่ว่าคนมาก่อนเวลากันพอสมควรเลยนะครับ ท้องฟ้าใสใช่นะครับ ตอนนี้ก็ 4:05 นะครับ อันนี้ก็ organizer นะครับ ก็น่าจะเป็นคนที่สนับสนุนเทศบาลด้วยนะครับ ถึงได้คนเยอะอย่างนี้นะครับ ลงทะเบียนรับเสื้อนะครับ ตรงนี้ก็ตรงศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ
เดี๋ยวพาวิ่งเลยครับ
ได้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะได้ถ่ายน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อไข่ตุ๋นครับ
น้องไข่ตุ๋นนะครับเอ้ยมาแล้ว นี่นะครับทาไปเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนเสื้อนะครับ ก็ใส่เสื้องานวิ่งแล้วนะครับ นี่ครับ สวยทีเดียวนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ
ครับผมครับ
เคยวิ่งด้วยกันบ้างไหม
ยังครับยังครับวันนี้
ยังเลยใช่ไหม แล้วรู้ว่าผมเท้าเจ็บอยู่ด้วย ขอบคุณมาก
<laughs> ติดตามครับ
น้องตั๊กนะครับ อันนี้คุณสมชาย น้องนี่ลูกชายใช่ไหม
ชื่อสตางค์วิ่งชิว
ชิวๆนะ ดีแล้วดีแล้ว สนุกสนุก บอลลูนด้วยนะครับ แต่ตอนนี้มันยังมีลมอยู่ไม่งั้นก็เรียกว่าจะอลังการเลยนะครับ เป็นงานเทศบาลที่อลังการเลยนะครับ งานนี้เกือบ 4,000 คนจริงๆนะครับ รถก็ยังเข้ามาอยู่เลยนะครับ
ไหวของเรานะคะ ก็เตรียมพร้อมกันอย่างเต็มที่นะคะ เหมือนแบบว่าอากาศนะคะ ไม่ร้อนกันเลย ขอเรียนเชิญค่ะ
วิ่งสนุกสนุกกันวันนี้
อวยพรให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดีโดยทั่วกัน ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ช่วงหนึ่งนะคะก็ได้เห็นส่งรอยยิ้มหวานกันแล้วตอนนี้
ก็เตรียมเข้าจุดสตาร์ทแล้วนะครับ
นะคะก่อนที่จะ ปล่อยตัวสตาร์ทนะคะเดี๋ยวน้องสี่กับน้องใส่ขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะหลายท่านที่มา
สวัสดีครับคุณใหญ่นะสวัสดีครับคุณใหญ่ คุณใหญ่นมเย็นนะครับโอเคฝากด้วยนะสวัสดีครับ
ร่วมกันด้วยช่วยกันมาสำหรับในส่วนของผู้สนับสนุนของเรานะคะบริษัท
ชื่ออะไรนะพี่ ชื่อสมพงษ์ครับสมพงษ์นะ
JN ทองจำกัดนะคะขอกราบขอบพระคุณด้วยนะคะขอกราบขอบพระคุณค่ะตลาดกลางลาดสวายขอกราบขอบคุณนะคะจอห์นนี่คาเฟ่แอนด์และสลัดสุขภาพเทศบาลลาดสวายลาดสวายรันนิ่งพร้อมแล้ว
แข็งแรงนะครับ แล้วน้องชื่ออะไรครับ อะไรนะ กิ้งน้องกิ้งนะครับโอเคสู้สู้สู้ สู้สู้นะครับ ครับ ไปเลยครับคุณอุดม บรรยากาศนะครับ ผู้นำไปแล้วนะครับ
อย่าวิ่งเข้าเลนอื่นนะครับ เอามาหลังนะครับเอามาหลังสู้ๆนะครับสู้ๆนะครับ
2 โลนะ
ขอเสียงปรบมือกับนักวิ่งด้วยครับ สู้ๆครับสู้ๆครับเอามาเลยครับเอามาเลยครับเป็นกำลังใจให้นะครับ
2.8 กิโลนะครับ 3.2 กิโลครับ
ติดตามเพจด้วยนะคะ
เปิดเข้าเส้นชัยนะครับ
ก็มาดูแผนที่ภูมิประเทศระยะ 4.09 กิโลเมตรนะครับ ก็วิ่งเป็นเส้นตรงๆแบบนี้นะครับ ผมก็ใช้เวลาทั้งหมด 21 นาที 15 วินาทีนะครับ เพส 5.12 เรียกว่าเหนื่อยแทบขาดใจเลยนะครับ
คนร่วมเยอะมากเลย
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะลูกสาว
สนุกดีครับ
นะคะสำหรับกิจกรรมของเราในวันนี้นะคะอย่างที่บอกค่ะว่า
ได้ ครับได้ครับ ใกล้บ้านด้วยครับ
วิ่งแล้วนะคะพักผ่อนนะคะ
เยี่ยมเลยครับ เยี่ยมมากเป็นไงบ้างครับ ร้อนหน่อยแต่ก็โอเคอะระยะทาง
พี่เขาเนี่ย
ถือว่าโอเคจัดเป็นครั้งแรกถือว่า
วิ่งนะคะวิ่งมา กี่ปีแล้ว
ประสบผลสำเร็จนะ
ประสบผลสำเร็จคนเยอะด้วยสทวิทย์นะครับ เยี่ยมครับ แล้วก็เป็นนักกีฬาด้วย วิ่ง ครับ เยี่ยมมากเลย ของพี่นี่อายุ 64 ชื่ออะไรนะครับ สนั่นครับ สนั่น โอ้โห วิ่งดี
จบมาราธอนเนี่ย2 มาราธอนเนี่ย
เยี่ยมมาก
รวดเร็วขนาดนี้เดี๋ยวขออนุญาตสอบถามก่อน
แล้ว พี่ชื่ออะไรครับ
พี่ปาริชาค่ะน้องแต้ม
ปาริชาติ
วิ่งมาตั้งแต่แรก
น้องแต้ม
โอเคครับ
เลยหรือว่ามาชอบ
เดี๋ยวไว้มาร่วมงานนี้กันใหม่โอเคครับสวัสดีครับ
การวิ่งตอนอายุแค่ไหนคะ
ค่ะ
ทีมซื่อตรงนะครับ
เดี๋ยว
ครับ
ถ้าเกิดคุณพี่พักแล้วนะขออนุญาตเรียนเชิญด้านหน้าเอา
ดอท อยู่แถวไหนเอ่ย
ผมอยู่คลองสามฝั่งธัญญะ
ตามที่คุณพี่สะดวกนะคะและด้านหลังนะต้องบอกว่า
วันนี้ร้อนแต่ทางดีนะทางเรียบวิ่งได้เรื่อยๆครับ
ผมขออนุญาตครับพอดีทางทีมงานเทศบาลลาดสวายผู้จัด
แต่งานจัดนี้ของกินดีมาก
ครับ
ของกินดี
มอบ
ของกินดี
ก๋วยจับนี่อยากกิน
ข้อมูลมาให้
ได้ครับโอเคครับน้องดอท
ค่ะ 106เลยค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามนะครับ
ครับ
โอเคสวัสดีครับ
ครับ
โชคดีโชคดี
พี่นัทก็ยังวิ่งอันนี้ไวยังถือว่าวิ่งไวนะ
โอ้โหเหนื่อยจะปังโอเค ครับครับเพื่อนกลับมา โอเคครับ
ไหนตอนผมนั่งอยู่
กลับกันไปแล้ว
ร้านได้หมดเลยนะคะ
อ๋อครับ ขายอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อันนี้เป็นเมนูของที่ร้านนะคะที่จะทำก็คือมีชีสมีมะพร้าวมีไข่มีกล้วยค่ะเป็นหลายเมนู
ขายสองคนเหรอครับ โอเคครับสวัสดีครับ ก็ขอบคุณที่มาเปิดบูธที่นี่ให้พวกเราทาน อร่อยนะครับ อร่อยเลยแหละ ก็แวะไปที่ร้านน้องก็ได้นะครับ
มอบรางวัล
สุทัศน์นี่ก็อันดับหนึ่งนะครับ
ชนะเลิศนะคะให้กับคุณสุทัศน์กัญญากิติค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ ค่ะ
โค้ชสุทัศน์นะครับ
รางวัล รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะขอเสียงปรบมือค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองค่ะ ขอเสียงปรบมือค่ะ
1 2 3นะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับรองชนะเลิศอันดับ2นะคะค่ะรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1นะคะสาวสวยของเราขอเสียงปรบมือให้กับชนะค่ะและลำดับที่1ขอเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีเมืองลาดสวายท่านวินัยสังวานเงินค่ะมอบรางวัลชนะเลิศอันดับที่1นะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณปนัดดาฤทธิชัยนะคะยอดเยี่ยมมากๆ
สวยๆทั้ง 3 คนเลยนะครับ
ครับ
ขอให้ท่านกล่าวอะไรไหม นิดนึง
เยี่ยมเลยครับ
ท่านนายก
อีกทีครับท่านนายกบอกไม่ได้ยินครับท่านรองบอกไม่ได้ยิน
ขอเสียงพลังชาวลาดสวายหน่อยค่ะ
ขอเสียง
อยากเห็นบอลลูนนะครับ เป็นงานที่จัดได้ดีเลยนะครับ เป็นงานฟรีนะครับ วิ่งประมาณ 4.1 กิโลเมตรนะครับ อาหารการกินเยอะแยะมากนะครับ แล้วก็มีการแสดง แล้วก็มีคนมาร่วมกิจกรรมเนี่ยเยอะมากนะครับ ร่วมๆ 4,000 คนเลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณทางเทศบาลลาดสวายที่จัดงานนี้รวมถึงทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับงานนี้ด้วยนะครับ พูดถึงถนนนะครับ เรียกว่าดีทีเดียวในเทศบาลเนี่ยก็ลาดยางมะตอยนะครับ ข้างนอกเนี่ยก็จะเป็นถนนปูนนะครับ รวมถึงตรงที่ตัดใหม่ไปตรงนั้นนะที่วิ่งเข้าไปประมาณกิโลเศษๆนะครับ นั่นก็เป็นถนนปูนเรียบเลยนะครับ ก็เรียกว่าเป็นเส้นทางเปิดใหม่นะครับ แล้วก็เป็นถนนที่ดีนะครับ สำหรับตัวผมเองก็ค่อนข้าง ลำบากพอสมควรนะครับ วิ่ง 4 โลวันนี้บอกได้เลยว่าเหนื่อยแทบขาดใจเลยนะครับ หวังว่าคงจะวิ่งได้ดีขึ้นกว่านี้ในครั้งต่อๆไปนะครับขอบคุณที่รับชมรับฟังคลิปนี้นะครับ ยังไงฝากติดตามช่อง running notebook ด้วยนะครับ แล้วไว้พบกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ